เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Toyota นะครับ Toyota Corolla ปี เก้าเจ็ด นะครับ เครื่องเกียร์ดี สียังสวยครับ สีสวยเดิมๆบางๆ บอดี้ดีนะครับ ไม่มีชนหนัก อาจจะมีริ้วรอยบ้าง เล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งาน ไปขับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายนะครับ เครื่องยังดีเกียร์ดี เกียร์ออโต้ เข้านิ่มเข้าครบ กับราคาสุดคุ้ม สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝนนะครับ ราคามอไซค์ถูกกว่ามอไซค์ครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่น ภาษี หกแปด นะครับ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลย เล่มเอกสารครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถถูกๆ ราคาย่อมเยา ภายในเป็นเบาะหนังมีตำหนิบ้างครับ ตามรูปครับ เจ้าของเอาหนังแปะซ่อมให้เรียบร้อยครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะด้านหลังยังสภาพดี มีแผงซาวด์ด้วยครับ เปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงา พิกัดดูรถอยู่นครปฐมนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องโอเคอยู่นะครับ อาจมีเปื้อนบ้าง เข้าคาแคร์หน่อยก็สวย แต่บอดี้ดีครับ ไม่มีรอยชนหนัก คานหน้าเรียบเดิม รูน็อตยังกลม สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ